ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ครั้งแรกกับสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Micellar Miracle Water พร้อม Niacinamide clean หน้าแบบ all in one เช็ดเมคอัพสะอาด 99%ด้วย micellar รูขุมขนดูกระชับทันทีด้วยโทนเนอร์ พร้อมช่วยบำรุงผิวดูกระจ่างใสด้วย essence Pond's Micellar ยอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลี
นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนัก สู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ
มาดู glow ขั้นสุดกับ ใหม่เรโซนาวิตามินไบรท์ผสาน Niac Complex ดู glow ใสขั้นสุด พร้อมความหอมระดับโลก รวมกันในขวดเดียว ดู glow ใส หอมพรีเมียม ใหม่เรโซนากลิ่นแพรที่โลตัสเท่านั้น
อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา AHA สกัด 100%พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน
ใหม่ซิตรา
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง 10 ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น 10 เท่า ใหม่ Dove